อะไรของมึงเนี่ย
<laughs> ยิงไม่ถูกกันเลย <laughs> เพี้ยนรัศมียิงไอตัวลอย <laughs> ตายซะ มันจบจบเรื่องจบราว เออว่างั้นขว้างระเบิดพิษไปแล้ว
แบะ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 
<laughs> ใกล้ถึงไปชิดเราแล้ว ฆ่ามันก่อนที่มันจะเข้ามา ล็อกเป้าหมาย ยิงได้
เราส่งกองกองสนับสนุนไปดักตรงหน้าทางแล้ว
ดาวเทียม
อะไรเอาอะไรยิงมันยิงมัน เข้าบ้านมึงตา
หลับเลยโดนโดนยิงโดยประชาชนว้าวเอาแล้วไม่ใช่มีแค่คนแล้วย่าล็อกเป้าหมาย ยิงได้
ชัดเลย
อืม ว้าว
แต่ก็ไม่เกลี้ยง
<laughs> มันยังมาอีกเหรอยังมาอีกยิงได้
โอเค
โอ้โหเหี้ย
ถือว่าตายหมด
พวกเราตายจะหมดมันยังโอเค
ยังยังเหลือไอ้นี่อยู่
เฮ้ยพวก พวกเรายัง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 อยู่รอดกัน เยี่ยมเลย
ยิงยิงกันอยู่เลยนะ อะไรของมึงเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้ย
มึงจะไหวไหมเนี่ย กระโดดได้ไหมโอ้ติดติดติดอีกมาเดี๋ยวกูช่วย หมดความเป็นหุ่นยนต์เลย
เอาเหรอเอาเหรอสัตว์เอาเหรอ
ว้า นึกถึงกับคว่ำเลยอะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โดนตบคว่ำเลย
อ่ะมึงใส่ตัวอะไรมาดิ
โอ้เริ่มแล้ว
มึงใส่อะไรมา
อ่านินจานินจา
ไอ้ซาลี มึงอยู่ฝั่งฝั่งทหารนะเดี๋ยวกูอยู่ฝั่งคอมไบ
อ๋อโอเคจะเสกกันใช่ไหม
จะเซกระทามหารวยกูจะเตะก่อนไหมเนี่ย
อืม เรียบร้อย
เตะแบบสวยมาก
โอ้ เยี่ยม มับ ไม่เหลืออะไรเลย ทุกอย่างกลับเป็นปกติแล้วครับ รู้สึกว่าคุณโอ๊คจะลอกคราบแล้วนะ
ฆ่ากูที
นี่ตัวมึงอยู่นี่ ตัวมึงอยู่นี่โอ๊ค ห้อยตรงแต่งเป็นค้างคาวเลย เฮ้ย อ่ะแล้วตัวมึงอยู่ไหนทีนี้ โอ้โอเค ฆ่ามึงเรียบร้อยแล้ว เอาละเดี๋ยวเราจะมาเริ่มยกต่อไป แยกฝั่งมาดูว่าใครจะชนะระหว่างนินจา กับประชาชนโอ้โหศพใครกระกระกระเด็นกระดอนลงมา คอมไบมาแล้ว เฮ้ยตายหมดเลย ดูที่ประตูมันพังมันเปิดได้ยังไงกูอยากรู้จริง เดี๋ยวมันปาอะไรมา มันปาเหี้ยแล้ววะ ระเบิดไฟ ไอ้เวนไม่มีใครยิงมาได้เลย
ระเบิดไฟ
มีแต่จะโอ้ยมันปาใส่กู แม่นด้วยนะโอ้ยร้อนร้อนร้อน ดูประชาชนกูไฟไหม้ตายหมดเลยเหี้ย อ๋อพังละพังละอีชิบหายวู้ ชิบปาใส่ตัวเอง ระวัง เออ
โอ้กูยังเหลือรอดอยู่สองนาย
<laughs> แล้วทหารมาตายอะไรในฐานกูนี่ประชาชนสู้ตายประชาชนสู้ตาย
ไงวะ
วู้ โอ้โหแม่งกระโดดได้ด้วย เยอะไปละเยอะไปละ เฮ้ยเหี้ยแล้วเนี่ย
<laughs>
ไอโอ้
อะไร เอาออกหน่อยก็ได้
ไอ้สัตว์ มึงเล่นอะไรของมึงมันแหลก กูจะหลุดไง กูต้องใช้มาตรการรุนแรงโอเคมาเริ่มกันใหม่ ไอ้ห่างั้นงั้นกูเอาของสีน้ำเงินมึงเอาสีแดง
อ่ะ โอ้โหถ้าโดนสถานที่อีเวนต์
แม่งกระโดดกันวันแน่ตรงนี้ แม่งมาไฟอีกแล้ว ตาย
<laughs>
ตาย
ไปเยอะโอ้ยไปเยอะ
เยอะเยอะไปเยอะไปไอ้สัส ไอ้ บอกว่าอย่าเยอะเกิน
แหลกเลย
แหลกมากแหลก แหลกมากๆอยากบอก
อ่ะแล้วมึงก็กำหนดจำนวนคนดิอ่ะอ่าดูซิดูซิใครชนะ
นั่นนั่นยังไงล่ะ
เอาเหรอปลาคืน
ซุ่ม ตายสองนาย กระโดด
พร้อมจะกระโดดเลยเมื่อกี้
<laughs> ไอ้ยมันพังได้นี่หว่าปราสาทเนี่ย
อือฮึ
พังเป็นเศษส่วนเลย
เป็นไงทำมาดีไหมล่ะอ่ะ ที่แต่ไฟมาเหลือแต่ไอตัวนี่แหละเอ้าไป
<laughs>
I believe I can fly.
เป็นไรล่ะทำไมมันลอย ทำไมมันลอยนะ มันโดนอะไรมันโดนอะไรตะกี้
ตัวไอของมือแหละ
อ๋อโอ้ยเหี้ยลอยก็สูง โอเคตอนนี้เหลือกันกี่นายแล้วครับขอไปเช็คจำนวน โอ้เยอะอยู่เหลือเยอะอยู่
กี่ตัวเนี่ยฮะมึงเสกมาเนี่ย
อ่าเสียมาสิบห้าตอนนี้เหลือประมาณสิบกว่าตัว
โอ้โหกูเหลือสองเองเนี่ย
เยอะอยู่อุ้ย น่า น่าโดดู
เหลือ ไอ้สัตว์ตัวเดียว
Victory อืมจบ
มึงเอาอะไรมาเนี่ย
สิบสามสิบสี่สิบห้ายานบินโอเคครบละสิบห้าตัว โอ้ เฮียแล้วเนี่ย กูบอกมึงแล้วใช่ไหม แม่งมาเต็มน่านฟ้าเลยสัส
อืม เล่นไว้หน้าป้อมเลยนะ
<laughs> เนี่ยตั้งโดนเน้นๆแน่นอน โอ้โห สาดกระสุนมาอย่าง ไม่มันย่อมันยังเลยนะท่านผู้ชม มึงส่งมาได้เลย ไม่มีทางล้มป้อมกูได้ เขี่ยลอยใหญ่ <laughs> ใครโผล่มามันต้องโดนครับอ่าไม่รอดแน่นอน
โดดไม่กัก
กำลัง นั่งดูความวิบัติ แม่งกระตุกชิบหายกูพร้อมแล้ว
อืม
วิ่งว่อน
นะ
แล้วมันปีนเลย
เดี๋ยวมันยิงอะไรวะ
โอ้ย มันปืนกลใส่กู โอ้ย
แล้วมึงไม่ตายอ่ะ
เป็นจีแมนเลือดเยอะ ไม่ไหวแล้วโว้ยขอหายตัวแป๊บ
ไปไหนแล้ววะ เออ
ใช่ไหมครับคุณดูครับแง่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่
อะไรวะ
กระจาย กระจายแม่หลบ โอ้
นี่นี่ sniper นี่
สไนก็มาโอ้โห เอามันมันปาไฟใส่เฉย ปาใส่พวกเดียวกันด้วยนะ อ้า กูขอล้างแค้นไอ้มันทำไรกู
ไปยานสามลำกู
โอ้โห sniper มันเล็งแต่กู เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว มันเล่นเข้ามาถึงฐานในกูเลย โอ้โหแล้วมันยิงไม่หวาดไม่ไหว เออ ต้องให้ใช้ไม้ตายใช่ไหม และอะไร ว้าว กะจะไม่ให้กูอยู่รอดใช่ไหมเนี่ย ฮะ กะไม่ให้กูอยู่รอดเลยใช่ไหม พังหมดตึกลาบ้านช่องพังหมด อะไรกันมึง ลอยลิ้วอะไรนะ
ไงนะไม่ตาย
เฮ้ย อีป้า
ไม่มีใครฆ่าคนนี้ คนนี้ตาย ขอให้แรงแค่ไหนก็เถอะ
อีโอ้โห ยิงจนพื้นพรุนหมดแล้วยังไม่ไม่อยากจะเชื่อว่าอานุภาพของคุณป้าจะแรงขนาดนี้ถ้าเจอนิวเคลียร์เข้าไปแล้วจะเป็นยังไง อืม ต้องใช้ของแรง โอ้แสบร้อนดูสิว่ายังจะอยู่ไหมใครตายไหมเลยเนี่ยศพใครวะเนี่ย
กูนี่แหละ
<laughs> ไม่เกรียมเลย
ไอ้ชาลี
<laughs> ดู
ชาลีคนก็สดป่ะ
เฮ้ย มันไม่ตาย ทำไมมันเป็นอย่างนี้อืม
เออไหนทีวีวะ
เดี๋ยวนะ มันต้องมีทีวีไม่ใช่วะ แล้ว
อืม
อเล็กกู น่าสงสาร เชี่ย ปิดฉาก มาดูกันนะครับว่าเราจะสามารถอยู่รอดได้ไหม เราต้องพาประชาชนรอดไปให้ได้
รู้สึกว่าตัวละครเราจะเกิดเรื่อยๆนั่นเนี่ย
เฮ้ย อ่า
แค่ไม่ต้องทำอะไรอะเกิดเรื่อยๆเขียวอะไรเขียว
<laughs> ต้องใช้ปืนกัมมันตรังสีมีอะไรเอาออกมาใช้เลยศึกครั้งนี้ เราต้องเป็นผู้ชนะ
งั้น ใช้พลังจิตแป๊บหนึ่ง นี่
โอ้โห
นี่
โอ้โห
นี่แล้วใครใครทำอะไรอยู่ตรงกลางวะเนี่ย
<laughs> อันนั้นบอสนั่นบอส โว้ นี่เป็นพลัง มาทำเหี้ยอะไรมัน ให้ให้ อืม เออระวัง ชอบพุ่งมาพวกนี้
เอาเฮลิคอปเตอร์ไงมันนิ่งอย่างนั้น
<laughs> โว้ว เอาอีกแล้วแม่งไม่หยุดไม่หย่อน เอากันเข้าไป
ไอ้ชาลีกูขอโทษกูเผลอก่อน
อย่างนี้ต้องจัด อาร์ พี จี มันเอาไปแด
อ้าวชาลีเป็นไรอ่ะ
กวู้ โอ้ปิวว่อนเลยมึง เจออนุภาพของ อาร์ พี จี
ลบลบชาลีลบลบไปหมดเอาไหม
เดี๋ยวกูกดไม่ขึ้น มันแหลกจนกดไม่ขึ้นโอเค
กู ค้างอยู่ที่เดิมเนี่ยไม่ไม่เห็น
frame rate frame rate เหลือหนึ่งเหลือศูนย์ frame rate เหลือศูนย์พ่อมึง ลบซะ ลบ map
ลบยัง
โอเค
เออ
เยสสายโอ้โห สายลุง โอ้ เออนี่เขาท่า ดูนะท่านผู้ชม สวยงาม ใช่เลยเลยนะฮะ โอเคครับ <laughs> เอ้รูปร่างนี่ช่าง น่าเกลียดซะไม่มี โอ้ย
ถอย
มันกัดกูด้วย
ถอย
เจ้าตัวนี้มันกัดได้ด้วยแย่จริงเลยโอเค
ถอย โอ้โห โอ้สว่าง
ตัวกูยังเจ็บอยู่เลยเนี่ยแม่งมีพิษนี่วะแมงมุมมีพิษ แมงมุมมีพิษ โดนพิษเล่นงานเอาแตงโมไปแดก ด้วยพลังแห่งแตงโม
เออ จะพังจะพังพัง
พังซะ
มึงไม่ต้องไปวิ่งวิ่งใส่กูโลเฮียอะไร
มุงมิงมุงมิงฟุ้งฟิง
เออไอ้นี่แรงกว่าเยอะเลย
ว้าว กูยิงทีเดียว
กูบอกแล้วแรง
ผนังพังเลยกูนี่นึกถึงเรื่อง ไอ ดี โฟร์ เลย
ไม่พอ
เนี่ยกูต้องไปก่อม็อบบนยาน Bomb has planted
มีไหนอะชาลิ
โชคดีโอ๊ก
อะไรมาติดติด
นั่น <laughs> ไม่มีซุ้มมีเสียงบึ้มเลย เออกูตัวเกรียม เย้ ชูแขนชูขา